เรียนท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ คุณพ่อณรงค์ พงษ์พันธ์ศักดาผู้วายชน ร่างที่ปราศจากวิญญาณ ที่ปรากฏณเบื้องหน้าของท่านทั้งหลายนั้น เป็นร่างของ
คุณพ่อณรงค์ พงษ์พันธ์ศักดาผู้วายชน ร่างที่ปราศจากวิญญาณที่ปรากฏณเบื้องหน้าของท่านทั้งหลายนั้น เป็นร่างของคุณพ่อณรงค์ พงษ์พันธ์ศักดา ผู้ที่ได้จากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันที่จะหวนกลับมาอีกในภาพเดิม ท่ามกลางบรรยากาศที่มีแต่ความโศกเศร้าเสียใจและอาลัยอาวรณ์ยิ่งนัก ของภรรยา ธิดาและญาติมิตร คุณพ่อณรงค์ พงษ์พันธ์ศักดา เกิดเมื่อวันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เป็นบุตรคนที่หนึ่งของคุณพ่อติ๋วแซ่ผู้ และคุณแม่บุญยิ่งแซ่ผู้ ในจำนวนบุตรธิดาหกคนประกอบด้วย นายณรงค์ พงษ์พันธ์ศักดาผู้วายชน นายสนใจสนชัยพงษ์พันธ์ศักดาถึงแก่กรรม นางสายใจพงษ์พันธ์ศักดา นายสนิทพงษ์พันธ์ศักดา นายเสนอพงษ์พันธ์ศักดา นางดวงเดือนพงษ์พันธ์ศักดา คุณพ่อณรงค์ พงษ์พันธ์ศักดา ได้สมรสกับนางระเบียบพงษ์พันธ์ศักดา มีธิดาหนึ่งคน คือนางมริตาพงษ์พันธ์ศักดา สมรสกับนายเคนฮายาคาวะ ด้านการศึกษา คุณพ่อณรงค์ พงษ์พันธ์ศักดา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาอุตสาหกรรมศิลป์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ระดับประโยคครูมัธยมอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาวิทยาเขตเทเวศ ในด้านการทำงาน คุณพ่อณรงค์ พงษ์พันธ์ศักดา เริ่มรับราชการครูที่วิทยาลัยเทคนิคชุมพร และย้ายมา วิทยาลัยเทคนิคราชบุรี จนเกษียณอายุราชการในตำแหน่งอาจารย์สองระดับเจ็ด คุณพ่อณรงค์ พงษ์พันธ์ศักดา ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น เป็นที่รักของภรรยาธิดา ญาติมิตร และได้เอาใจใส่ครอบครัวด้วยความรักและความห่วงใย ตลอดถึงเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในบวรพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ต่อกับกิริยาอัธยาศัยของผู้วายชน เป็นผู้มีความอ่อนน้อม มีความเมตตา และเป็นที่รักใคร่นับถือโดยทั่วหน้า ในวาระสุดท้าย คุณพ่อณรงค์ พงษ์พันธ์ศักดา เสียชีวิตจากอาการติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยอาการอันสงบ เมื่อวันที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมสิริอายุได้ แปดสิบสอง ปี อันความตายนั้น เป็นความจริงที่คนทุกคนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ สรรพสัตว์ที่สรรพสัตว์ที่เกิดมานี้ จำต้องมีความพลัดพรากจากโลกนี้ ด้วยอำนาจบุญกุศลที่คุณพ่อณรงค์ พงษ์พันธ์ศักดา ได้บำเพ็ญมา ตลอดจนบุญกุศลที่ภรรยาธิดาญาติมิตรได้อุทิศให้ จงดลบันดาลให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อณรงค์ พงษ์พันธ์ศักดา ได้ไปสถิตเสวยอุดมสุขในทิพยพิมานสุคติสถาน ในสัมปรายภพนั้นเถิด ขออนุญาตท่านประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้โปรดลุกขึ้นยืนสำรวมจิตใจ และประกาศอโหสิกรรมแก่ดวงวิญญาณอันสงบของผู้วายชน เป็นวาระสุดท้าย ขอเรียนเชิญครับ ขอขอบพระคุณครับ